ให้พ่อ
เพิ่นเพิ่นให้
บอกเพิ่นนะ
ส่วนมากเพิ่นให้สามตัว
จ้า เข้ามาจักงวดแล้วพ่อหลาย
ผมว่ามันแทบทุกงวดเด้
อื
สี่ห้างวด
มตะกี้โอ้ย
แต่ว่าอั่น ส่วนมากคนสิบ่ใคร สนใจว่ามันเป็นเลขเพิ่นเขียนให้
จ้า
อยู่ในอันส่งมาให้นะ
จ้าส่งมาในไลน์
อืมรู้จักเพิ่นบ่อาจารย์ไล่
บ่รู้แล้วแม่
อืมบ่จักครับ
ซัมซุง
หวีบอกให้หนูมาหา
อืมว่าเขาแรงไว้แล้วเนาะ
มาหาอันพ่อหลายคันถือก็ไปทำบุญนำเพิ่นมันบ่ได้ยากดอกเรื่องทำบุญน่ะว่าแต่เขาเพิ่นว่าเขาแทบทุกงวดเด้ส่วนมากเป็นบนแม่นบ่พ่อ
ครับ อืม
แม่นเป็นเลขบน
อืม
แต่ว่าลางเทื่อเพิ่นเข้าสามตัวเด้
เพิ่นว่า บ่
ครับ
เลขเลขมาจากครูพ่อ
เพิ่นให้มา สามสองชุด ชุด
สองชุด
แล้วก็สองตัวเป็นสามชุดนี่แหละ
ให้มาแค่ซ้ำนั่นน่ะ
อืม
เท่านั้น
แล้วงวดที่ผ่านมามามาตัวใดตัวใดแน่
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเก้าเพิ่นให้มาห้าเจ็ดเก้า
ห้า
อืม
ห้าเจ็ดเก้า
ก็เลยตัดออกให้ตัดเอาห้าเจ็ดสองตัว
โอ
อ้ื
อืมเรียกถึงกัน
มก็ซื้อเจ็ดเก้ากับห้าเจ็ดจังซี่
<laughs> แม่น
อ้าว
อืมแต่ส่วนมากคือว่าบ่ได้นำเพิ่นโลภมากอยากได้หลายก็เลยเอาเอาแต่สามตัว
อ๋อ คันเอาเท่าสามตัวบ่ตัดนี่ก็คือบ่ได้
อืมสามตัว
แม่นมันมันบ่เข้าสามตัวดูแต่ว่าเคยเข้าอยู่ได้สามตัวก็ได้
บ่ค่อยเข้า
อืม
โดนโดนเที่ยเข้าสามตัว
แม่น
ส่วนมากเข้าสองตัวแม่นบ่
แต่ตอนไปขอเองนี่ครับ ไปไปมองเพิ่นก็ไปขอสามตัวเด้
ค่ะ
ก็ได้งวดนั้นแต่ว่าเพิ่นบ่ให้สามตัวให้สองตัว
อืม
อืมส
ไปขอปูมาสำนักเลย
อันนี้ไปขอปู่พญานาค
โอ้อยู่นู่น
จ้าจ้า
ผมอยู่สำนักกัน
ถ้า เลขเลขเลขผู้ไล่นี่เพิ่นสิให้มาก่อนเลขออกจากมือพ่อ
มื้อเดียว
อุ๊ย
มื้อเดียวนี่บ่ให้โดน
ให้ วันที่อ่างวดนี้เลขออกวันที่สามสิบไหมพ่อ
เพิ่นก็สิให้วันที่ยี่สิบเก้า
ก็ อื
อื
มสวยมากจะสอบเนาะ
มได้ยินเพิ่นเจ้ามากันอยากได้ให้มาเอาน้ำพ่อหลายแล้วถือจังไปทำบุญน้ำเพิ่น อืม
แต่ว่านี่ก็ทำบุญนำเพิ่นมาหลายแต่สร้างสร้างพญานาคนี่ก็ซอยเพิ่นหลายอยู่
จ้าจ้าจ้า
เพิ่นให้ซองให้หยังมาก็มาซอย
จ้า อืม
ลองคือบ่ลองเป็นหาเพิ่นจักเทื่อนะ
อ่าอยากไปเยอะละ
ว่าบางหนูว่าอยากลองมามามาเอาน้ำพ่อก่อนจังงวดสองงวดถือละไปแท้ละฮอดฮอด
เออเออจังหวัดกัน
แม่น
สำนักพุ่นละ
เออมาสำนักครับ
อ๋อมาก่อนคันคันงวดนี้ก็สิมามาวันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าบ่พ่อ
เพิ่น น่าประมาณนี้
เลขออกวันที่สามสิบนะ
วันนี้ไวเนาะ
เลขออกไว้เพิ่นสิบ่ให้ไว้บ่
แม่นเพิ่นเพิ่นก็สิให้วันที่แปดยี่สิบเก้าประมาณนี้ล่ะ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ต้องเบิ่งอันของยายน้อยเพราะยายน้อยสิเป็นเฟซนี่หมู่กับเพิ่นนะ
อืม
ค่ะ
เพิ่นสิส่งมาให้แต่ว่ายามไปก็ไปนำกันล่ะ
ยี่สิบแปด ค่ะ
ไปหาเพิ่นหลายเทื่อแล้ว
อืมบ่คันคันสมมุติว่าทั้งสองถือนำสิคันบ่ได้ไปก็มาฝากพ่อไปก็ได้แม่นบ่อื
ได้กันมาทำบุญแต่ว่าคนก็สิเป็นหมู่เพิ่นหลายอยู่เดะเพราะว่าลูกศิษย์เพิ่นก็หลาย
ม ค่ะ
ซุมซุมเขาเจ้าไปทำบุญนำก็หลายอยู่เดะ
จ้า
ครับ
อื
ซุมเขาเจ้าถือ
ม
อื
แม่วีละว่าเลขมาไวอยู่เด้อไปถามพ่อหลายเบิ่ง
บอน
บ่เกินอาทิตย์หนึ่งก็มาว่าซั่น
ตอนแรกอะติดตามของอัน พระอาจารย์ใน ที่อยู่อุดร
จ้า
อันนั้นเพิ่นก็ให้ถือกอยู่ต่อไปมากครับ เพิ่นย้านเจ้ามือบ่แม่นเพิ่น
อืมได้เศร้าอยู่
อืมมันก็มีเข้ามีหลุดนะคะอืม
<laughs> เพิ่นเลยเศร้า แม่น ก็เลยเศร้าอันนั้นนำเพิ่น
ป้าถือหลายงวดแล้วแต่ว่าพ่อบ่ได้หลายจักงวดแม่นบ่ค่ะ
บ่ได้บ่บ่ซื้อหลาย
ซื้อพ่อฟังแม่นบ่ค่ะ
แม่นบ่มีงบหลาย เราก็ซื้อตามกำลังอะเนาะ
จ้าทันงวดนี้มานี่ งวดว่าหันเข้าห้าห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
เพิ่นให้ห้าเจ็ดเก้า
ที่ ที่เอาโทรศัพท์มาให้เบิ่งเลยบ่
ได้ได้ครับเอา
ได้ได้ค่ะ
ส่งมาให้
เป็นของดีครับ
อ๋อเพิ่นจะเอาหลักฐานมาให้เบิ่ง ถาจักหน่อยเด้อค่ะ
มีโอกาสนะกลับมาอุดหนุนได้นะครับเด้อก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆครับผม
อ๋อถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่ง
อ่าอยู่ที่นะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวแม่วี
ร้านร้าน
แม่
ร้านแม่น้อยร้าน
แม่น้อยนะครับ
แม่น้อยแม่น้อย
แม่น้อยพ่อหลายนะคะ
นี่เด้เพิ่นให้มานี่
โอ้ครับหน่อยปูพี่น้อง
นี่ เห็นบ่ มันสิมืดบ่ อันนี้ไทย ทีนี้อันนี้ก็มันก็ห้าเจ็ดตรงๆเนาะเพิ่นก็ให้
โอ้เดี๋ยวเด้อค่ะ
อืม
เอาถ่ายทีละคนนะรวย
เออติดต่อ
สะท้อน
ชัดบ่
อาสัตว์ อันนี้เป็นหนึ่งเก้าสามแล้วรองลงมานี่เป็นห้าเจ็ด
เก่าปะ
ห้าเจ็ดเก้าอืม
เก้าห้าเก้า อันนี้ถ้าผมตัด
เพิ่นสิส่งมาแบบนี้
แม่นเพิ่นเฮ็ดแบบนี้
เพิ่นขึ้นแบบนี้
เพิ่นบ่บ่ได้เขียนตีให้ตรงๆเลย
เพิ่นบ่ตีให้เพิ่นให้แบบนี้เฮามาจับกันเอา
แม่น แม่น
ส่วนส่วนมากพ่อพ่อหลายจะจับถือทุกงวดแม่นบ่
ก็คือแต่ว่ามันหลายก็
จับถือแต่ว่าบ่ซื้อหลาย
ก็เลยตัดเอาแต่เอาแต่สามตัวนะส่วนมาก
อืมอืมเอาตัวสามตัว
เพราะว่าเพิ่นเคยเข้าสามตัว
อ๋อสามตัวก็เคยเข้าสามตัวเคยเข้างวดใดพ่อ
งวดที่ออกไปอหย่างว่าสามตัวตรงๆเลยที่มีหนึ่ง หนึ่งเก้าเอง
เก้าห้าหนึ่งนั่นบ่
ศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่งที่อย่างนี้ที่ที่มันออก
บ่งวดนั้น
จำว่าอะไรละ
อืม
โดนละละ
โดนแล้ว แต่ว่าพักหลังนี่มีแต่เข้าสองตัว
แม่นส่วนมากสิเข้าสองตัวมามาสังเกตแบบเข้าทุกงวดตัวนี่วะ
อื ม จ้ะอืม
เออลอตเตอรี่ก็สามตัวเข้าเด้
ค่ะอ่าสามสามตัวหน้าสามตัวท้ายนี่บ่พ่อ
หมายว่าเลข แม่นนั่นแหละ
อื
งวดงวดที่ศูนย์หนึ่งเก้าได้เนาะ
ม
ศูนย์หนึ่งเก้าเข้าคักเข้าแม่ <coughs> ลอตเตอรี่
ทางงวดนี้เพิ่นส่งมาให้ ให้นนทิยาเอาไปแบ่งปัน
ครับ
เอฟ ซี นะเด้อค่ะพ่อหลาย
ครับครับ อันนี้มันเป็นที่เก่งเฮาบ่ได้ตียากเลยเนาะมันก็เป็นชัดอยู่
อืม เรื่อง
แม่นมัน
เลยเนาะ
ง่ายอยู่ครับ
ชัดเลยห้าเจ็ดห้าเจ็ดเลยน่ะพี่น้อง
เฮากลับ
งวดที่แล้วก็เข้าแต่ว่าเพิ่นบ่เอา
อืม
เอาอยู่แต่ว่าไปซื้อแต่สามตัวบ่บ่ตัด
เจ็ดห้า เป็นเจ็ดห้า
นั่นแหละ
ครับ
อื
เรามาตามเด็กอาจารย์ไล่นะครับ
ม
เจ็ดหา
ครับไป เออ
เฮาก็กลับ
อืมเจ็ดเป็นเจ็ดห้า
เพิ่นสิบ่ดังคักบ่กัน <laughs> ลงอยู่
โอ้ยบ่ดังดอกแถวบ้านเฮาบ่เป็นทางอุดร
อาจารย์
บ่ดังบ่ดัง
อันนี้เพิ่นอยู่ไอ้ ซ้ำสูงไหม
จ้าจ้า
เพื่อซ้ำสูง
บ่พวกหนูสิบ่ทันไปถ้าถูกแล้วจังสิคันบ่ได้หลายก็จังมาฝากพ่อไปทำบุญคันหลายๆก็จังจะไปด้วยตัวเอง
แต่เบิ่ง ถ้ามีเอฟ ซี เพิ่นได้เนาะ
จ้าเพื่อ เอฟ ซีเพิ่นโชคดี
ครับ ถ้าว่าซุมมันเขาเจ้าไปหาเพิ่นนี่ กลับมาทำบุญนำเพิ่นหลายครับ
แสดงว่าเขาเจ้าถูก
มามอบเงินให้เพิ่น
อื
เนี่ยเขาเจ้าเรียน
ม
เรียนหลายซุมเขาเจ้ามาทางไกลเนาะ
แล้วพ่อขายของสิพ่อมีเวลาไปอยู่แม่นบ่ค่ะ ไปเรื่อยอยู่มัน
ก็คันไปก็หยุดแล้ว
อื
ย่ามไปพอหยุดแต่ว่า
ม
วันที่สาม
จากจากเฮาไปนี่จักกิโลไกลบ่
ตั้งเลข ตั้งเลขกิโลจากบ้านนี่ไป ว่ามันสิประมาณ ยี่สิบเอ็ดโลเนาะ ถึงถ้าเขาลัดไปเด้
โอ้บ่
อืมก็เรา
ไปทางหนองหว้า
ไปทางลัดอืม
ทางน้องหวานเนาะ
แม่น
ยี่สิบเอ็ดโลก็บ่ไกล
มันจะเป็นถนนลัดไปบ้านนี่ยัง น้ำจันไปทางนี้ไหม
ครับ
อ๋อๆรู้จักอยู่
แล้วก็สิทะลุออกเส้นนั้นแล้วก็ เลี้ยว ก็ไก่เอาเขาขับรถขับไปทางลัด
อืมเอาสรุปว่าคันงวดนี้ได้มาแล้วพ่อก็จะแบ่งปันอยู่แม่นบ่ค่ะ
ได้
นะคะเดี๋ยวจังมาติดตามนำกันเด้อ
ที่เก่งมัน
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ให้ความเพื่อเด้เพิ่นให้มาวันที่จังหัวสิออกเพิ่นให้วันที่สิบห้า
หมู เพื่อให้เท่เดียวเลย
ยังบ่คืน
ให้ครั้งเดียวจบ
แม่นบ่ได้
แม่นค่ะ
ถ้าเลขออกวันที่สิบหกก็ให้วันที่สิบห้า
แม่น
แม่น
แล้วเลขออกงวดนี้วันที่สามสิบก็จะให้วันที่ยี่สิบเก้า
ก็ต้องแม่น
เก้า
โอ้ให้ครั้งเดียวจบ
ที่พูดแต่ซุ่มเป็นหมู่เพิ่นน่ะ
จ้าจ้าจังนนทิยาบ่ได้เป็นเพื่อนในเฟซก็บ่รู้ก็ต้องก็ต้องมาเอานำพ่อหลายถูกก็จังไปทำบุญนำกันนะคะแล้วก็บ่ค่อยติดตามนำกันเด้อค่ะประมาณวันที่ยี่สิบเก้าวันที่ยี่สิบเก้าสมมุติว่าหนูมากลางวันจังซี่นี่ได้แล้วมันบ่พอมันส่งมาแล้วมัน
หมู่เพิ่นในเฟซในหยัง แม่นก็บ่รู้ สิบเก้า สิบเก้ามามาตอนแรกเนี่ยมา
ตอนแรก
มันมาตอนแรก
อืมตอนเย็นเย็น
มือหวยออกนี่ เก่งเลยเห็นชัดเลย
เพิ่น
เอ่อ
เพิ่นสิส่งมาให้เฉพาะแต่ยามมื้อยามมื้อคืน
ยังมันขึ้นยังเพิ่นว่าง
ยามเว็น
ยังเว้นเพิ่นมาว่างเนี่ย
เพิ่นบ่ว่าง
เพิ่นสิมีลูกศิษย์ลูกหาไป
หนูต้องมาตอนแลงๆ
ตอนแรกก็จักจักโมงบ่ได้ส่วนมากเพิ่นส่งมาจัก
ห้าห้าหกโมงบ่
สิต้องหาเงิน
บ่แม่น้อยแม่น้อยจักโมงเพิ่นส่งมา
อ่าส่วนมากสิสิเป็นยามมื้อคืนไหมค่ะยามมื้อคืนเลยประมาณจักทุ่ม สองทุ่มประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวแต่เพิ่นบางที อ่าเพิ่นก็เพิ่นก็ทำวัดเนาะ
จ้า
แม่นเพิ่นห่มขาวเพิ่นก็ทำวัดคือกัน
ว่าหนูต้องมาสัมภาษณ์ยามมื้อคืนตัวนี้
นอนแล้วใช่ไหม
นอนแล้วล่ะ
อ๋อ
เพิ่นส่งมาจากจักโมงบ่ได้บ่ได้เบิ่งแต่ว่าอย่างนั้นแล้วมีเป็นหมู่กับเพิ่นเป็นหมู่ในเฟซนำเพิ่นนะ
เศร้าเศร้า
แม่เพิ่นจะส่งข่าวมาเรื่อยๆวันนี้ก็ส่งมาแต่ไม่ได้ส่งมาแบบแบบเลขเด้
แต่อย่างน้อยเราบ่มักเล่น
เออ
บ่บ่หนูเดี๋ยวหนูขอเบอร์ เบอร์ไลน์แม่น้อยแม่น้อยมีไลน์บ่
เนี่ยเบอร์เบอร์
นี่ค่ะ
เดี๋ยวหนูสิขอเบอร์ไลน์แล้ว
นี่นี่เบอร์
ให้ให้แม่น้อยส่งให้หนูทางไลน์ได้บ่ซั่นน่ะ
ได้ได้ได้
แล้วก็ให้ให้แม่น้อยส่งทางไลน์แล้วให้พ่อพ่อหลายเป็นผู้จับคู่ จับคู่เสร็จแล้วก็ส่งทางไลน์เดี๋ยวหนูสิสัมภาษณ์ทางไลน์เอาสิดีกว่าจังบ่ได้มากกลางคืนมันอันตรายนะ
เนี่ยมัน
มันอันตรายเพราะหนูเป็นผู้หญิง
เงียบเด้
มันเงียบหนูเข้าใจอยู่
บ้านเฮานี่แค่สองทุ่ม
เดี๋ยวหนูสิขอเบอร์ไลน์แล้วก็ส่งทางไลน์แล้วพ่อจับคู่ออกมาเป็นตัวใดหนูสิสัมภาษณ์ทางไลน์จะง่ายกว่าเพื่อเอฟ
ได้ได้
ซี เพิ่นสนใจถูกจะได้ไปร่วมทำบุญนำกันนะคะ
ครับ
วันที่สามเพิ่นก็
ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้ข้อมูลนะคะ
ครับ
แม่